พระครูเวชคามคณารักษ์หรือหลวงพ่อตาบแห่งวัดมะขามเรียง สุดยอดพระเกจิอาจารย์ของจังหวัดสระบุรีเหรียญหลวงพ่อตาบรุ่น 2 ปี 2519 เนื้ออัลปาก้าวัดมะขามเรียงอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี เป็นเหรียญหลักของจังหวัดสระบุรีที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ ตั้งแต่อดีตจบจนถึงปัจจุบันเนื่องจากเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ด้านคงกระพัน แคล้วคลาดมหาอุดหยุดลูกปืนอย่างเด่นชัด หรือจะเป็นด้านโชคลาภเมตตามหานิยม เป็นข่าวครึกโครมทางหน้าหนังสือพิมพ์มานานแล้วสำหรับเหรียญรุ่น 2 นี้มีอยู่ 2 เพราะแบ่งเป็น 1. เพราะแรกหรือที่เรียกว่าเนื้อทองฝาบาทชุบนิกเกิล 2. เพราะ 2 ที่เรียกว่าเนื้ออัลปาก้า